สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้อยค่ะ
น้องอ้อยกับน้อง
ไก่ค่ะ
น้องไก่เรา พบรักกันมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
9 ปีค่ะ
เราเจอกันที่ไหนครับเนี่ย
เฟซบุ๊กค่ะ
Facebook ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
อยู่แหลมทอง
แหลมทองค่ะ
แหลมทองสาการ หนุ่มโรงทอสาวโรงงาน <laughs> ยินดีด้วยนะครับ วันนี้ก็จดทะเบียนสมรสวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 วันประวัติศาสตร์วันแห่งความรัก แสดงความรักนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ได้
ผัดกันเอาเลยครับ เอาเลยครับนิดนึงตอนนี้ด้วยครับ ครับคู่รักวาเลนไทน์ยินดีขอให้ครองรักกันยาวนานตอบชั่วฟ้าดินสลายนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในวันวาเลนไทน์มีความสุขความเจริญแล้วก็ มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วก็ช่วยกัน นะครับทำมาหากินแล้วก็ มีความสุขในชีวิต
น้องผู้ชายอยู่บ้านผู้ใหญ่ น้องผู้หญิงอยู่บ้านอะไรลูก อยู่อุดร หนุ่มสูงเนินกับสาวอุดร เราเจอกันที่ไหน เจอที่นี่ทำงานที่ไหนกันครับเนี่ย ทำร้านกาแฟ เราเป็นคนชอบดื่มกาแฟ เขาสงสัยว่าทำไมเราไปกินทุกวันใช่ไหม เขาก็เลยถามเราว่า พี่ชอบรสไหน พี่ชอบหนูก็เลยมาจดทะเบียนสมรสวันนี้นะครับ คู่รักกาแฟนักดื่มอาจจะ โอ้โห น้องผู้หญิงทางนี้นึงลูก น้องผู้หญิงเอาไม่เขาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งโอเค น้องผู้หญิงลูกน้องผู้หญิง โอเค ถ้าอยากจดทะเบียนก็ต้องดื่มกาแฟเยอะๆนะครับตั้งหน่อย เอาไม่ทันนะครับตากล้องก็เน้นอย่างเดียวไม่ทันเอาน้องผู้หญิงนิดนึง โอเคครับอันนี้พยานรักนะครับดูตัวอย่างคุณพ่อคุณ อยู่กันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับ อันนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ ปีเจอกัน พร้อมด้วยพร้อมด้วย พวงกุญแจ เลือกเลยครับเลือกเลย มาจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานทะเบียนอำเภอสูงเนินนะครับ มีของชำร่วยให้ด้วยนะครับ อำเภอสูงเนินสีชมพูครับวันนี้ วันแห่งความรักนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับเก็บบรรยากาศ จดทะเบียนสมรสวันวาเลนไทน์อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา 14 กุมภาพันธ์ 2568 อำเภอสูงเนินอำเภอแห่งความรักนะครับ เรามีเทศกาลวันแห่งความรักนะครับสีชมพูทั้งอำเภอครับวันนี้ คู่รักวาเลนไทน์มีพยานรักด้วย อันนี้คุณยายหรือคุณย่า คู่รักวาเลนไทน์คู่ครับหนุ่มโรงงาน คู่รักวาเลนไทน์คู่รักนักกีฬาโอเคครับ อันนี้มาหาพยานที่อำเภอครับอย่าให้พี่โรจน์เป็นพยานแห่งความรักนะครับ จดทะเบียนสมรสวาเลนไทน์ครับ บรรยากาศอำเภอสูงเนินสีชมพูทั้งอำเภอครับวันนี้คู่รักวาเลนไทน์คึกคักนะครับนับคร่าวๆเนี่ยจะ10 คู่แล้วนะครับวันนี้ ผู้ช่วยหมู่7ตำบลมะเกลือใหม่โอ้วันนี้มาจดทะเบียนสมรสนะครับ บรรยากาศวันนี้คึกคักเลยนะครับอำเภอสูงเนิน อบอวลไปด้วยความรักนะครับกินดอกไม้สีชมพูเต็มอำเภอเลยนะครับไม่ใช่คู่รักอย่างเดียวเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับวันนี้ คู่นี้มีพยานด้วยพยานรักมาจากบ้านไหนลูก หัวเขาพัฒนา มะเกลือเก่า ปักน้องผู้หญิงปักธงชัยน้องผู้ชายล่ะ อยู่ไหน จับเมียนปะอย่างเดียวเลย
ยินดีด้วยนะครับ ท่านผู้ช่วยที่เคารพอย่างสูง
รักวาเลนไทน์วันแห่งความรักครับ ไม่หนึ่งคู่ คู่ที่ 4 นะครับ จดทะเบียนสมรสวันวาเลนไทน์สำนักงานทะเบียนอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ป สมพิษนะครับ พรหมประสิทธิ์นะครับหัวหน้าฝ่ายทะเบียนอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ปอแมวนะครับ เป็นสักขีพยานวันแห่งความรักวาเลนไทน์ครับ แสดงความรักสักนิดนึงไหม โอ้โห น้องผู้หญิงสักนิดนึงลูก น้องผู้หญิงเอาไม่เขาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งโอเคน้องผู้หญิงลูกน้องผู้หญิง โอเค ปีนาปีนาปีนา รางวัลใหญ่ยังมี เครื่องอบ เปิดเลยครับได้อะไรเอ่ย พวงกุญแจ เราจะคล้องกันไว้ตลอดไปเนาะ พวงกุญแจ ครับผม สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่สำนักงานทะเบียนอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาบรรยากาศ อบอวลไปด้วยกลิ่นไอของความรักนะครับวาเลนไทน์ประจำปี 2568 คู่รักวาเลนไทน์นะครับ หนุ่มโรงงานสยามนะครับ เอาปักธงชัยกระหนุ่มบุรีรัมย์ ขอให้ทั้งคู่ ของรักกันยืนยาวร่ำรวยเมียนปะเมียนปะ จับรางวัลครับ สาวปักธงชัยกระหนุ่มบุรีรัมย์ วันนี้เขาจะได้อะไรวันแรก ลุ้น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 
เครื่องบดสับ
เครื่องบดสับโอ้ได้เลย เรื่องรางวัลใหญ่เลยมอบรางวัลครับ มอบรางวัลมอบรางวัลมอบรางวัล ครับ มองกล้องครับ คู่รักวาเลนไทน์ครับได้เครื่องบดสับรางวัลใหญ่วันนี้ครับปอแมวก็เป็นสักขีพยานแห่งความรักครับ การจดทะเบียนสมรสวาเลนไทน์อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาสูงเนินบ้านฉันครับ ไม้ช่อนี้มีคนฝากนะครับโอ้สวยมากครับ บรรยากาศอำเภอสูงเนินสีชมพูทั้งอำเภอครับวันนี้คู่รักวาเลนไทน์คึกคักนะครับ นับคร่าวๆเนี่ยจะ10